สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้เราก็มาถึง ไพ่วิธีการ ไพ่ Temperance นะคะสำหรับ คลิปนะคะในเซตของวิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะในวันนี้เราก็เป็นไพ่ Temperance กันนะคะก็จะเป็นชุดเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นชุดนี้ค่ะชุดอีกาทารอตนะคะคราวทารอตนะคะ ทีนี้นะคะในการแก้ไขปัญหางานเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของไพ่ยิปซีเองนะคะหรือไพ่ทารอตเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับ ตัว Temperance เนี่ย มันจะค่อนข้างตรงตัวมันเป็นในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงดังนั้นมันก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับ การงานที่เราทำอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราไม่มีงานเราได้ Temperance เนี่ยบางทีเราก็ได้งานนะคะแต่ถ้าเกิดเรามีงานทำอยู่ได้ Temperance มันก็ไม่ได้แปลว่าเราตกงานแต่มันจะแปลว่าเราอยากจะหางานใหม่อยากจะเปลี่ยนงานหรืออะไรประมาณนั้นเรียกง่ายๆว่าสภาวะเราก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคือเหมือนกับว่าเราอยากจะหางานดังนั้นก็ ต่อมาจากไพ่ Death ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ได้ไพ่ Death ก็มันก็แปลว่าอยากเปลี่ยนงาน Temperance นี่ก็จะชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าแปลว่าเปลี่ยนงานเช่นกันหรืออยากจะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงสถานะที่เป็นอยู่นั่นเอง โดยปกติเวลาเราถ้าเกิดว่าเรากำลังหางานอยู่แล้วถ้าเกิดได้ไพ่ Temperance เนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยการงานที่จะหาได้มันก็จะต้องเป็นคนที่ เป็นคนที่รู้จักเรามาแล้วรู้จักอุปนิสัยใจคอเราเขาก็จะช่วยเราหางานได้เร็วอย่างเช่นเพื่อนฝูงหรือไม่ใช่เพื่อนฝูงก็ได้เป็นเอเจนซี่ที่เขาแบบรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยเคยหางานให้เราบ่อยๆหรือหมายถึงว่าเราเคยใช้เอเจนซี่ใดเอเจนซี่หนึ่งนะคะแล้วมันได้งานน้องๆก็ไปใช้เอเจนซี่นั้นอันนี้สำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่า ในกรณีตรงที่ว่าเราทำงานอยู่แล้วอะแล้วเราอยากได้งานเราอยากได้งานใหม่ทำยังไงดีคือในหน้าไพ่ในลักษณะเนี้ยมันกลายเป็นว่าไงรู้ไหมคะคือถ้าเกิดว่าอยากได้งานแล้วกรณีเราทำงานที่นี่อยู่แล้วเราอยากจะหางานใหม่เราอยากได้งานเนี่ยคืออย่าป่าวประกาศในบริษัทนะ คือเรียกง่ายๆเราต้องการเปลี่ยนแปลงสถานะใช่ไหมเราจะสมัครงานเราจะหางานเราจะอะไรทำไปแต่อย่าประกาศในบริษัทถ้าประกาศในบริษัทเนี่ยบางทีโดนเด้งเฉยเลยนะคะอันนี้คือแบบหมายถึงแบบ ที่เคยเจอมาที่ลูกค้าเคยเป็นคือตอนนั้นดูไพ่มันเหมือนกับว่ามันเป็นการยกเลิกสถานะใช่ไหมคะยกเลิกสถานะที่เราเคยมี มันบางทีด้วยความที่มันเป็นไพ่ Temperance เขาบอกบางทีมันเป็นการยกเลิกสถานะโดยกระทันหันคือดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าน้องๆคนใดจะ หางานใหม่ ก็ไม่ต้องป่าวประกาศในที่บริษัทเดิมนะคะว่าแบบฉันจะหางานอยู่ฉันจะหางานฉันจะหางานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบค่อยๆทำไปเลยค่อยๆหางานยื่นรีซูเม่ที่นั่นที่นี่ไปเลยแต่ไม่จำเป็นต้องประกาศในบริษัทเดิมนะประกาศมากๆเจ้านายได้ยินหัวหน้าได้ยินก็ไม่ค่อยดีนะคะเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงสถานะเช่นแบบตกงานเร็วขึ้นหรืออาจจะโดนเพ่งเล็งทำให้โดนกดดันและอยู่ที่นั่นได้ไม่นานนะคะ ทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดปัญหางานขึ้นแล้วล่ะอันนี้เราพูดในสถานะตรงที่ว่าคนกำลังหางาน แล้วก็คนที่ทำงานอยู่ ทีนี้ในคนที่ ถ้าเกิดในคนที่แบบมีปัญหางานเกิดขึ้นจะทำยังไงดีล่ะ ในคนที่มีปัญหางานเกิดขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ย ในหน้าไพ่เนี่ยมันจะให้แบบเราเฉลี่ยกันว่าเวลาเราเกิดปัญหางานเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย เหมือนกับว่าให้เราเฉลี่ยหน้าหลังเลยว่าปัญหาอะไรเป็น step อะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่าเกลี่ยปัญหาหน้างานให้มันดีๆว่าอันไหนเกิดก่อนเกิดหลัง ค่อยๆไล่ step แก้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะทำให้แก้ไขปัญหางานได้หมดสิ้นนะคะ เป็นเพราะแบบ ในไพ่ Temperance น่ะมันเป็นในลักษณะตรงที่แบบเราจะเห็นตรงที่ว่า หน้าไพ่อ่ะมันเป็นใน ลักษณะตรงที่เขาเรียกว่าถ้าเกิดน้องๆเห็นก็จะเห็นว่ามันมีแก้วใช่ไหมคะแบบโยกไปโยกมาน้ำอันนี้มันเป็นในลักษณะตรงที่แบบถ้าในลักษณะของถ้าเกิดเป็นชุด Rider Waite เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้หญิงยืนใช่ไหมคะผู้หญิงที่ว่ายืนอยู่ตรงสระอะไรอย่างนั้นแล้วก็ เหยียบ พื้นแผ่นดิน แล้วก็ เหยียบ น้ำด้วย ตรงนี้เขาก็จะใช้กล่าวถึงในลักษณะตรงที่แบบเขาเรียกว่าเราต้องรักษา balance ซึ่งก็คือหมายถึงว่า ประเด็นแรกเลยนะคะเราต้อง set up อารมณ์เราก่อน ว่า set up อารมณ์เราว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาขึ้นปุ๊บเนี่ยอันแรกเลยเราอย่าใช้อารมณ์เป็นเพราะถ้าเกิดเราใช้อารมณ์ปุ๊บเนี่ยสถานการณ์มันจะยิ่งแย่ คือนอกจากอย่าใช้อารมณ์แล้วเนี่ยเราต้องพยายามเกลี่ยหน้างานที่เกิดขึ้นน่ะว่าแบบว่า ปัญหาอะไรเป็นยังไงบ้างแล้วก็พยายามเดินตรงเข้าไปหาปัญหาแบบนุ่มนวลแล้วก็ละมุนละม่อมนะคะอย่าเกลี้ยกล่อมอย่าเกลี้ยกล่อมเป็นเพราะว่าหน้าไพ่ใบนี้มันเป็นหน้าไพ่ในลักษณะของคนที่เขาเรียกว่าพูดคุยกันด้วยเหตุผลค่อยๆพูดค่อยๆจาหน้าไพ่ใบนี้ยังแปลไปในลักษณะแบบคล้ายๆแบบว่าคนทำงานที่เกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะก็มันก็เป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งว่า เราเองเนี่ยเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าพูดจาแก้ไขได้อ่ะเจอแล้ว จะเห็นนะคะว่าตรงนี้เห็นไหมคะเท้าข้างนึงเหยียบในน้ำแล้วข้างนึงอยู่บนบกอันนี้คือการ balancing นะคะคือการ balance นั่นเองนะคะเขาเรียกว่า balance กันระหว่างจิตสำนึกแล้วก็จิตใต้สำนึกแต่เราใช้ในกรณีได้ว่าเป็นการ balance กันในแง่ตรงที่เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่มีอยู่เราเกลี่ยปัญหาโดยรอบอะเกลี่ยปัญหาโดยรอบแบบว่าพยายามทำให้มันแบบเคลียร์ เหมือนกับปัญหาทุกอย่าง มันไม่ได้มีตัวไหนใหญ่โตสุดอะเราพยายามไล่ระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมด คือแบบเหมือนปาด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 ให้มันเสมอกันคือพี่ไม่รู้จะใช้คำว่าไงคือคล้ายๆกับเราปาดหน้าเค้กอะปาดให้มันเนียนเรียบเสมอกันเวลามันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยๆไล่แก้ไปทีละจุดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นการแก้หมดทีนี้ อันหนึ่งที่ตะกี้ลืมพูดไปก็คือว่าถ้าเกิดว่าจะไปหางานบริษัทอะไรได้บ้าง หนึ่งก็เลยแบบว่าหนึ่งก็คือ ทำงานบริษัทที่เขาเรียกว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทเรา หมายถึงว่าอย่างเช่นบริษัทเราผลิตเค้กใช่ไหมคะบริษัทที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเราก็เป็นบริษัทอะไรคะบริษัทที่ผลิตภัณฑ์อาจจะเป็นบริษัทที่ผลิตพวกน้ำตาลนะคะครีมบริษัทที่ผลิตแพคเกจจิ้งอะไรประเภทนี้ก็จะพอนึกออกใช่ไหมคะว่าก็จะเป็นการผลิตในลักษณะแบบนี้การไปหางาน ก็จะง่ายขึ้นว่าทำให้นึกแกปออกว่าเราจะไปหางานประเภทใดได้บ้างนะคะเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะสำหรับ การแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีกับพี่ kratibnoi นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาฟังใครที่ชอบคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับไพ่ยิปซีนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการอยากเรียนไพ่ออนไลน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกันว่าทุกวันอังคารเราก็จะมีไลฟ์สดนะคะเราก็จะมีไลฟ์สดการ ดูดวงกันนะคะน้องๆคนไหนที่ชอบไลฟ์สดก็อย่าพลาดกันนะคะก็ฝากแจ้งเพื่อนๆกันมาด้วยก็ได้ค่ะถ้าเกิดใครอยากดูดวงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ